มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนบกทำให้หลายๆคนนั้นกลัวมหาสมุทรและแหล่งน้ำขนาดใหญ่ นั่นทำให้หลายๆที่ยังไม่มีการถูกสำรวจ ในคลิปนี้ผมจะพาไปดูสิ่งที่ชวนขนหัวลุกที่อยู่ใต้น้ำตั้งแต่โครงกระดูกของพญานาคไปจนถึงปลาแปลกๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต จะน่าขนลุกขนาดไหนนั้น กดไลค์แล้วไปดูกัน ปลาดาวเปราะ นี่คือปลาดาวเปราะหรือ Brittle Star เป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่สุดเท่าที่เราเคยพบมา ปลาดาวตัวนี้มีหนวดยาวสุดแปลกอยู่ และทำให้หลายคนนั้นสงสัยว่าสรุปแล้วมันคือปลาดาวจริงๆ หรือมันคือปลาหมึกกันแน่ ปลาดาวเปราะ Brittle Star นี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่ถือกำเนิดมาตั้งแต่ ห้าร้อย ล้านปีก่อนแล้ว ถือว่าเป็นสัตว์น้ำดึกดำบรรพ์ชนิดหนึ่งเลย มันมีหนวดยาว ห้า แฉกคล้ายกับงูขนาด หกสิบ เซนติเมตร และบริเวณหนวดก็ยังมีขนมากมายคล้ายกับหนามล้อมรอบ เพื่อใช้คลานไปตามท้องทะเล และงานวิจัยล่าสุดนั้นเผยว่ามันเป็นสัตว์อีกหนึ่งชนิดที่สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมของมันได้ ทั้งๆที่มันไม่มีดวงตา โดยทีมนักวิจัยได้ค้นพบเซลล์จำนวนมากที่ประกอบไปด้วยโมเลกุลที่ไวต่อแสงปกคลุมอยู่ทั่วทั้งแขนของปลาดาวเปราะ และเพราะเซลล์ชนิดนี้อยู่ใกล้กับกลุ่มเส้นประสาท นั่นทำให้ปลาดาวเปราะสามารถรับสัญญาณทิศทางแสงสู่ระบบประสาทของมันได้โดยตรง รูปแบบการมองเห็นแบบไม่มีดวงตาอันน่าพิศวงนี้ถูกเรียกว่า extraocular photoreception ซึ่งมีสัตว์น้ำชนิดอื่นๆที่มีประสาทสัมผัสแบบนี้ อย่างเช่นสัตว์ที่มีเปลือกแข็งขนาดเล็กบางชนิด และก็เม่นทะเลนั่นเอง โครงกระดูกงูยักษ์ ถ้ามองไกลๆแล้ว สิ่งนี้ดูเหมือนกับซากของงูขนาดยักษ์ที่มาเกยตื้นอยู่บนชายหาด มันจะน่ากลัวมากๆเลย ถ้าหากว่างูใหญ่ขนาดนี้มีอยู่จริงๆ แต่ว่านี่เป็นเพียงผลงานศิลปะที่สร้างขึ้นมาจากอลูมิเนียม โดยมันถูกจัดแสดงอยู่ในประเทศฝรั่งเศส และมีชื่อเรียกว่า Serpent of the Ocean งานศิลปะชิ้นนี้มีความยาวถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ทำให้ใครก็ตามที่เห็นมันเป็นครั้งแรกต้องตกใจกับโครงกระดูกงูขนาดมหึมานี้ ลองคิดดูสิครับว่าถ้างานศิลปะโครงกระดูกงูยักษ์ตัวนี้มาอยู่ที่ประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้น จะมีคนคิดว่ามันเป็นกระดูกของพญานาคหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะมีคนเอาผ้าเจ็ดสีไปผูกก็เป็นได้ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าเป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมคอมเมนต์สาธุเก้าเก้าด้วยละกัน แมงกะพรุนแฟนทอมยักษ์ นี่คือสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนกับผู้คุมวิญญาณยังไงอย่างนั้น ไม่ว่าใครที่เห็นมันก็ต้องตกใจกับรูปร่างหน้าตาของมันแน่นอน ด้วยลักษณะที่ดูเหมือนกับผ้าสีดำกำลังล่องลอยไปอย่างช้าๆในท้องทะเล ไม่ว่าดูยังไงก็น่าขนลุกจริงๆ แมงกะพรุนแฟนทอมยักษ์ตัวนี้เป็นสัตว์น้ำลึกหายากที่ถูกพบครั้งแรกเมื่อประมาณร้อยกว่าปีก่อน และตั้งแต่ตอนนั้นก็มีการพบมันไม่กี่ครั้งเท่านั้นเอง ซึ่งพวกมันถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่ขนาดใหญ่ที่สุดในท้องทะเลอีกด้วย มันมีลำตัวรูปร่างเหมือนกับโดม เส้นผ่าศูนย์กลางขนาด หนึ่ง เมตร มีหนวดที่ยาวคล้ายกับแขนราวๆสี่เส้น โดยความยาวนั้นมีมากถึง สิบ เมตรเลย และส่วนใหญ่มักจะถูกพบในระดับความลึกที่เรียกว่า Midnight Zone หรือที่ที่มีความลึกราวๆ หนึ่งพัน ถึง สี่พัน เมตร ซึ่งเป็นที่ที่แสงส่องแทบไม่ถึง และเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ศูนย์วิจัย เอ็ม บี เอ อาร์ ไอ ได้สำรวจและพบเข้ากับแมงกะพรุนน้ำลึกขนาดยักษ์ตัวนี้ อยู่ที่ความลึก เก้าร้อยเก้าสิบ เมตร และด้วยขนาดตัวที่ใหญ่ราวกับฉลามวาฬของมัน เมื่อว่ายผ่านหน้ากล้องก็ราวกับว่าเป็นผีหรือวิญญาณขนาดใหญ่ที่โผล่ออกมาใต้ท้องทะเลเลยทีเดียว ฉลามปีศาจ ใครที่ดำน้ำมาเห็นเจ้าฉลามตัวนี้โดยบังเอิญจะต้องตกใจอย่างมากแน่นอน จริงๆแล้วมันคือรูปปั้นของฉลามที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้บรรดานักดำน้ำดู โชคดีนะครับที่เจ้าฉลามตัวนี้ไม่มีอยู่จริงๆ ไม่ว่าปากมันจะกว้างขนาดไหน ฟันจะแหลมคมขนาดไหน มันก็ไม่สามารถกินคุณได้ โดยรูปปั้นนี้ถูกวางเอาไว้ใต้ทะเลสาบนูกาเทลในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเพื่อนๆไปดำน้ำโดยไม่รู้ว่ามีรูปปั้นนี้อยู่ แล้วไปเจอมันเข้าจะรู้สึกยังไง ถ้าเป็นผมคงว่ายหนีไปก่อนเพื่อนเลย ไม่สนใจอะไรแล้วในจังหวะนั้น ฉลามตัวนี้อยู่ใต้น้ำมาหลายปีแล้ว นั่นทำให้มันเริ่มที่จะสึกกร่อน และก็เริ่มเป็นสนิม แต่ผมคิดว่ายิ่งเป็นสนิมนี่แหละ ยิ่งทำให้มันดูน่ากลัวกว่าเดิมซะอีก Enypniastes eximia Headless Chicken Monster หรือปีศาจไก่ไร้หัว เป็นชื่อเรียกกันเล่นๆ ตามลักษณะที่ดูน่ากลัวของสัตว์ชนิดนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเพียงปลิงทะเลชนิดหนึ่งเท่านั้น แต่ว่าหาดูได้ยากมากกว่าปลิงทะเลทั่วไปที่พบเห็นกันบ่อยครั้งตามแนวชายฝั่ง เพราะว่าตัวนี้มันคือปลิงทะเลน้ำลึกที่จะพบได้เห็นยากเอามากๆ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันก็คือ Enypniastes eximia มันถูกพบครั้งแรกในทะเลเม็กซิโกเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แต่สามารถถ่ายรูปได้ครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยผู้ที่สามารถถ่ายภาพได้นั้นก็คือ ดอกเตอร์เดิร์ก เวลฟอร์ด ผอ.สำนักงานกระทรวงสิ่งแวดล้อมออสเตรเลีย ปลิงทะเลชนิดนี้มีลำตัวเหมือนไก่ถูกลอกขน มีปีกเหมือนกับค้างคาว และลำตัวโปร่งใสเหมือนแมงกะพรุน แต่มีระบบอวัยวะภายใน ตัวโตเต็มวัยจะยาวประมาณ สิบ นิ้ว อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลลึกราว หนึ่งพัน เมตร และจะอยู่เหนือใต้ก้นทะเลราวๆ ห้าสิบ เมตร ต่างจากปลิงทะเลชนิดอื่นตรงที่มันไม่ได้เฉื่อยชา และมันไม่ได้กินเลือดนะครับ แต่กินปลาขนาดเล็กเป็นอาหารแทนนั่นเอง วัตถุลึกลับใต้ทะเลบอลติก นี่คือสิ่งที่ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ มันคือวัตถุลึกลับใต้ทะเลบอลติกที่ปรากฏอยู่บนภาพถ่ายโซน่าที่มองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นัก ซึ่งเป็นภาพที่ถ่ายโดยปีเตอร์ลินสเบิร์ก เดนิสเอเบิร์ก และทีมดำน้ำ Ocean X ของสวีเดน ขณะที่กำลังล่าสมบัติใต้ท้องทะเลบอลติกเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ทีมดำน้ำนี้ได้เปิดเผยภาพนี้โดยชี้ให้เห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติในทะเลบอลติก พวกเขาบอกว่ามันเป็นวัตถุทรงกลมคล้ายกับหิน เส้นผ่าศูนย์กลาง หกสิบ เมตร หนาประมาณ สามถึงสี่ เมตร แต่ลักษณะโครงสร้างดูเหมือนไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเลย ในปีต่อมาทีมนักดำน้ำลงสำรวจพื้นที่อีกครั้ง และก็ตั้งใจจะไปเก็บภาพที่ชัดเจนขึ้น แต่ก็พบว่าเมื่อล่องเรือเข้าไปใกล้ ก็เกิดการรบกวนทางไฟฟ้าบางอย่าง ซึ่งทำให้เครื่องยนต์ขัดข้อง ราวกับว่ามีการป้องกันไม่ให้พวกเขาเข้าใกล้วัตถุปริศนานี้ ภาพวัตถุต้องสงสัยถูกนำไปเผยแพร่ตามสื่อต่างๆมากมาย บางก็ว่าเป็น ยู เอฟ โอ ที่จมอยู่ใต้ทะเล และบางก็ว่าเป็นประตูสู่อีกโลกหนึ่ง บางคนก็บอกว่าเป็นสโตนเฮนจ์ใต้ท้องทะเลเลย ปีเตอร์ให้สัมภาษณ์ว่าหินเหล่านี้อาจจะถูกสร้างขึ้นมานานนับหมื่นปีก่อนยุคน้ำแข็ง และจะน่าทึ่งมากๆเลย ถ้ามันคืออาณาจักรแอตแลนติส ตำนานเมืองลึกลับใต้ทะเลสมัยโบราณ แต่ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อย่างเช่นอุกกาบาต หรือไม่ก็ภูเขาไฟใต้ทะเลนั่นเอง เรื่องเล่าจากอดีตทหารเรือ มีเรื่องเล่าจากอดีตทหารเรือคนหนึ่งที่พูดถึงสิ่งที่เขาเห็นขณะกำลังดำน้ำที่อาร์กติก และนี่คือภาพถ่ายของสิ่งมีชีวิตที่รู้จักกันในชื่อนินเงน ในภาษาญี่ปุ่นนั้นคำคำนี้แปลว่ามนุษย์ ซึ่งก็น่าจะมาจากรูปร่างหน้าตาที่ดูคล้ายกับมนุษย์ ผมว่าก็น่าจะคล้ายอยู่แหละ ว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้อาศัยอยู่ในน่านน้ำของอาร์กติก บางคนบอกว่ามันมีขนาดตัวเท่ากับมนุษย์ที่โตเต็มวัย แต่บ้างก็บอกว่ามันมีตัวที่ขนาดใหญ่เอามากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวลือว่าพวกมันมีขาหลังที่ทำให้เดินบนบกได้ แต่บางคนก็เห็นต่าง และบอกว่ามันมีหางเหมือนกับนางเงือกมากกว่า โดยเรื่องราวเกี่ยวกับนินเงนนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น เมื่อเรือประมงและเรือวิจัยวาฬของญี่ปุ่น รายงานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตปริศนาใต้ท้องทะเลที่พบเห็นหลายครั้ง ในตอนแรกพวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นเรือดำน้ำต่างชาติ แต่เมื่อมันเข้ามาใกล้ๆ ถึงได้แน่ใจว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิต และหลังจากการเผชิญหน้ามันก็ได้กลับลงไปสู่ใต้น้ำลึกอย่างรวดเร็ว เชื่อกันว่าลูกเรือได้ทำการบันทึกภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน แต่ผมไม่แน่ใจว่านี่จะเป็นหลักฐานชิ้นนั้นหรือเปล่า เพราะว่ากันว่าหลักฐานนั้นไม่เคยปรากฏต่อสาธารณะเลย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าเรื่องราวของนินเงนเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่เรื่องราวที่แต่งขึ้นมา ลองคอมเมนต์บอกผมที่ใต้คลิปได้เลย แล้วผมจะรออ่านนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือการค้นพบใต้ท้องทะเลที่น่าขนลุกที่สุด ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ